สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel ดูคลิปล่าสุดกันหรือยังคะ เป็นพี่ตงสอนน้องเบสขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ มีการบอกรักกันน่ารักมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปดูคลิปเต็มกันที่ช่องคำสิงแฟมิลี่นะคะ ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วก็แอดก็ไปดูมาหลายรอบแล้วค่ะ ฝากคลิปของน้องที่ช่องคำสิงแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ขับซิ่งมาก
หนูรักพี่เลยครับ
รัก พี่รักหนูไหม
รัก
รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เรา
เบสจะให้พี่ตงนะคะ สอนเบสขับมอเตอร์ไซค์นะ ทำได้พี่ตง เฮ้ยเฮ้ย ระวัง เข้าหน้าหนูไม่รู้
ระวังระวังขับไปหนูรักพี่เลยครับ
รัก พี่รักหนูไหม
รัก
รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ